สวัสดีครับสวัสดีท่านครับก็นี่ก็ เพิ่งได้ถ่ายคลิปคูปตานะครับ VC 105X ของตัวเองเนี่ยโอ้จะจบฤดูกาลแล้วครับ หมดเลยครับรถครับขับเองครับนี่ให้ลูกน้องขับวันนี้ ครับก็ อาการ รถ2 ปีนะฮะ โซ่คอ ลำเลียงข้าวอาจจะดังหน่อย ครับ ฟันไม่ค่อยคมนะครับ ช่วงล่างนะครับเริ่มมีอาการดังนะ ก็ไม่ดังมากครับนิดๆหน่อยๆช่วงล่างเหมือนเจอดินแข็งมา ครับเพิ่งมีอาการครับตั้งแต่ออกมา2 ปีครับก็ประมาณ น่าจะว่าเกือบ 1,500 ไร่นะครับ โซ่ลำเลียงข้าวนี่บางคันขาดนะครับแต่คันนี้ยังไม่ขาดนะ 1,000 กว่าร้อยไร่นะ1,000 กว่า 500 ไร่แล้วนะครับ ผม <coughs> โอ้ต้องขออภัยนะไอ DC 105X ครับ ตัวนี้ก็ ไล่เบาครับบอกเลยว่าไล่เบาของช่างเทคครับ แค่นั้นนะไม่มีอะไรแต่งเติมครับ ก็ ดันได้ปกติครับ แต่ข้าวลมเขียวๆนาๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ได้แต่ช้าครับ ไปเรื่อยๆนะครับถ้าข้าวลม แน่นๆเนี่ย ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับโอ้เปลี่ยนหนวดกุ้งนะฮะเปลี่ยนตัวกวักข้าวไอตัวนิ้วนะ ปีนี้เปลี่ยนนะปีที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้โอเคอยู่ ข้าวลมนี่ช่วยได้เยอะเลย นะครับ ข้าวลมนี่ช่วยได้เยอะ แต่ข้าวตั้งนี่เหมือนจะ ย้อนนิดนึงนะ ตีกลับนิดนึงเพราะว่า มันตั้งชี้ไปข้างหน้า ไม่ค่อยได้ครับ105นะ ชี้เหมือนชี้ไปข้างหน้านิดหนึ่งนะมันจะไม่ตีเข้ากับ แต่ก็ ผมว่าใช้ดีกว่าอันเก่าเยอะอยู่ครับ เวลาเข้าลมนี่เดินแบบนิ่มๆกวัก นะสะอาดเลยครับ มันไม่ต้องลงพื้นเยอะนะครับเพราะว่าไม่ต้องเอาปากลงพื้นเยอะเพราะว่า มันจะได้ตัดสูงหน่อยฮะ ตัดต้นข้าวได้สูงหน่อย อ้าว เต็มอุ้มครับพี่น้องครับ2 ไร่ครับ <laughs> ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาร้องแล้วครับ2 ไร่ครับนี่2 ไร่ ของ นี่อดีตท่านนายกเลยอันนี้ เจ้าของโรงสีข้าวโรงสีด้วยครับเราซื้อข้าวด้วย2 ไร่ครับโอ้ ได้ตันนะครับสเปคอุ้มก็ 1.4 ตันนะครับแต่ มันอยู่ที่น้ำหนักข้าวด้วยครับบางทีข้าวนาปีนี้น้ำหนักข้าวมันไม่เหมือนนาปรังนะฮะ ก็ตกอยู่ประมาณ นะครับผมเคยชั่งก็ตัน2ตัน3ครับไม่ถึงตัน4สักทีอัดมาก็ประมาณตัน2กว่าตัน3นะ มันเป็นข้าวนาปีครับอาจน้ำหนักอาจ ของเม็ดข้าวผมก็ไม่แน่ใจครับมันไม่ถึงตัน4นะครับไม่ถึงครับไม่ถึง อันนี้น่าจะได้ประมาณตัน2ตัน3ครับ เพิ่งรองอะ เสร็จเรียบร้อย2 ไร่ได้ตันกว่าโอเคนะฮะ อาเฉลี่ยไปตัน2แล้วกันครับ ตัน2นิดๆตันน้ำนะ โอ้ถ้าได้อีกสัก นะครับ500 กิโลนี่ได้เกือบโอ้ เกือบได้ละตันนะ ข้าวก็หมดแล้วครับช่วงนี้ ใกล้หมดแล้วครับเหลือไม่เยอะ เนี่ยเหมือนโรลเลอร์ตัวข้างหน้าฝั่งนี้ครับ เรื่อยๆเลย เริ่มมีเสียงดัง แกรดแกรดแกรดนะฮะ ขับทุกวันรู้เลยครับเพราะว่า จากที่มันไม่มีเสียงนะครับเวลาเลี้ยว เริ่มมีเสียงแล้ว แครดแครดแครดนิดหนึ่งฮะเหมือน ลูกปืนแตก นี่ฮะโรงสีรับซื้อข้าว ไม่ใช่โรงสีครับที่ท่าข้าวนะครับ รับซื้อข้าว ราคาดีครับ ตอนนี้ข้าวอยู่ที่รับซื้อที่ 11.40 บาทครับ ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเทข้าวแต่นี่แหละครับ ท่านนายก อยู่ไหน เนี่ย โอ้รถดำหล่อๆ เหมือนรถสีเหมียวเลยอะ โอ้มีแต่รถแต่งเลยครับมาดูรถแต่งก่อนครับ6 ล้อครับ รถสีเหมียวแต่ไม่รู้ใครขับ นะฮะ ร็อกกี้สีชมพู น่าใช่แหละ ใช่ไหม มาดู ใช่ไหมเนี่ย ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยครับ เหมือนไม่ใช่อะฮะ นี่รถใหม่ครับ รถใหม่ครับรถใหม่ ป๋าเทพครับลูกชายป๋าเทพ ที่สูงนะทีมงานทีมเลย ขึ้นไปข้างครับ นี่ครับที่นี้ก็ น้ำหนัก
6 ตัน 10 กิโล
เอาคนลงก่อน
คนลง6 ตัน 150
โอเค
ครับ เพลงของข้าวเลย
เมื่อกี้ข้าวมาแล้วครับ เมื่อกี้มัวแต่คุยกับท่านนายกนะลืมตายเลย เดี๋ยวรอดูชั่งน้ำหนักครับ เมื่อกี้ร้องนะตีดตีดนะ โอ้โห เดินอย่างนิ่มนวล เดี๋ยวจะดู น้ำหนักรถด้วยครับเนี่ยพอดีเลย เมื่อกี้ก่อนชั่งนะ 6150ครับ 6,150 กิโล ขึ้นแต่ชั่งเรียบร้อย เออหลักเลย4 ตันกว่า
5 ตันอ่ะลงบน5 ตัน
เราก็5 ตัน
ไอ้รถนั้นรถใหญ่กี่ตัน
หมู90เนาะ9 ตัน